เฮ้ยมันเพราะอะไรมาช่วยดูหน่อย
เงียบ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  ตอนนี้น้องฟินนะครับ อายุ2 ขวบ 10 เดือนกำลังทำผมให้แม่จิตนะครับ กำลังเป่าผมให้แม่ น้องฟินหันมายิ้มเลยลูก เก่งลูก โอเคลูกทำให้แม่ไปเลยลูก เป่าผมให้แม่ ไหนน้องฟินยิ้มหน่อยลูก <laughs> เก่งมากลูกทำผมให้แม่จิตเป่าผมให้แม่จิต
ทางนี้ด้วย
ฟินยิ้มหน่อยลูก
ไม่ค่าตก
ยิ้มอีก เก่งลูกโอเคยิ้มแล้วลูกเก่งมากทำผมให้แม่จิตเลยลูก
ไม่เป็นนะ
ก็แม่จิตเป่าผมให้แม่จิตเลย
ฟินทางนี้ลูกฟิน
ไม่ได้ ปิดได้ไหม ปิดได้ไหม ไม่ปิดได้ไหม ทำอะไร มาแล้ว
ฟินยิ้มฟินยิ้มอีกทีลูกพ่อจะพอละยิ้มเย่ยิ้มสวยๆลูก <laughs> โอเคครับ